เมนูแรกนะครับต้องบอกว่าเป็นของว่างง่ายๆนะฮะมีลักษณะคล้ายกับ onion ring onion ring ก็คือหอมทอดนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยเราจะไม่ได้หั่นเป็นวงนะครับแต่เราจะเอาหอมทั้งหัวมาทำให้มีลักษณะเป็นเหมือนดอกไม้แล้วให้เขาไปบานในน้ำมันนะครับเมนูนี้มีชื่อว่าหอมดอกไม้บานหรือ blooming onion ครับ เอาละครับสิ่งที่เราต้องการนะฮะมีสองส่วนครับส่วนแรกก็จะเป็นของแห้งมีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับแล้วก็จะมีเครื่องเทศวันนี้ผมง่ายๆนะฮะใช้เครื่องเทศที่มีชื่อว่าคาจันนะครับใส่ลงไปประมาณหนึ่งช้อนชาเรียกว่าเขาครบรสเลยทีเดียวอันนี้เป็นผงฟูนะครับผงฟูสักประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาครับแป้งข้าวโพดครับ ผสมทุกอย่างรวมกันฮะ เสร็จแล้วเราก็พักไว้อีกส่วนหนึ่งจะเป็นส่วนประกอบของเหลวนะครับเราก็จะมีไข่ไก่หนึ่งฟองครับ มีนม ตีให้เข้ากันครับ เสร็จแล้วก็มีน้ำสะอาดครับ คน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 นะฮะ สิ่งที่ จะต้องใช้เทคนิคนิดนึงนะครับในการทำ blooming onion ก็คือวิธีการที่เราจะหั่นหอมนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับแต่ก่อนที่เราจะหั่นเนี่ยเราสามารถวอร์มน้ำมันได้เลยครับจุดเตานะครับ เราสามารถเปลี่ยนแปลงเมนูทอดที่หลายๆคนคิดว่าเป็นเมนูที่ไม่ดีต่อสุขภาพให้เป็นเมนูที่ดีต่อสุขภาพได้โดยใช้น้ำมันดีๆครับวันนี้ผมใช้น้ำมันรำข้าวนะครับต้องบอกว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ยนอกจากทนความร้อนได้สูงแล้วสามารถทอดได้อย่างสบายใจนะครับเขายังมีวิตามินและก็สารอาหารตามธรรมชาติอีกมากมายอย่างไฟโตสเตอรอลเนี่ยนะครับจะช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลตัวร้ายเข้าสู่ร่างกายของเราได้เป็นอย่างดีเลยครับมาดูวิธีการหั่นหอมกันนะครับสิ่งแรกที่เราจะทำนะฮะก็คือว่าเราจะหั่นด้านปลายเนี่ยครับซึ่งเวลาที่เปลือกเขาอยู่เขาจะเป็นด้านที่แหลมออกมาใช่ไหมครับเราจะหั่นออกไปสักประมาณสักประมาณครึ่งเซนนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นนะครับเราจะผ่านะฮะเอาตั้งแต่ลองดูนะครับตรงแกนที่เป็นรากเนี่ยครับเราเถิบออกมาสักประมาณหนึ่งเซนนะฮะ แล้วเราก็หั่นลงไปครับ หั่นเข้าไปถึงข้างในเลยนะครับ เราจะหั่นทั้งหมดสี่มุมครับอันแรกก็คือตรงกันข้ามเลย ก็เรียกว่าให้ทำมุมประมาณเก้าสิบองศาประมาณนั้นนะครับหลังจากนั้นนะครับเสร็จแล้วเนี่ยครับแต่ละเก้าสิบองศาของเราเนี่ยนะครับมุมฉากเราให้ผ่าข้างในเนี่ยนะครับอีกสี่แฉกนะครับ นี่ครับเห็นไหมฮะเขาจะออกมาเป็นลักษณะรูปคล้ายๆดอกไม้ครับ ตรงกลางเนี่ยฮะเราตัดออกนิดหนึ่งครับ เอามาจุ่มในของเหลวนะครับใส่ลงไปเลยครับทั้งลูกเราก็มาชุบแป้งแห้งครับ เวลาชุบแป้งแห้งก็ใช้สองมือได้เลยครับโรยเยอะๆนะครับนะฮะพยายามคลี่แต่ละกลีบให้หลุดออกจากกันนะครับหลังจากที่เราชุบแป้งแห้งแล้วนะฮะกลับมาชุบแป้งเปียกอีกครั้งหนึ่งครับชุบเร็วๆนะครับ แล้วก็มาชุบแป้งแห้งอีกครั้ง พยายามแกะกลีบของเขาให้หลุดออกจากกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมเอามาพักไว้ก่อนนะฮะ ก็ทำซ้ำนะครับสูตรนี้จะทำได้ทั้งหมดสามหัวด้วยกันครับ สำหรับตัวน้ำซอสที่เป็นตัว dipping นะครับเรามีมายองเนสเรามี sour cream ใส่ลงไปด้วยกันได้เลยครับแล้วก็เรามีซอสมะเขือเทศครับนิดเดียวฮะ Worcestershire sauce ครับตัดรสเล็กน้อย มีเกลือมีพริกไทยครับ แล้วก็มีปาปริก้านิดหนึ่งครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันครับวิธีการลงในน้ำมันให้ง่ายนะฮะเราหากระชอนอันใหญ่ๆครับเอาหอมไว้บนนี้นะครับ แล้วก็ลงไปเลยครับ อ่าพอสีสวยแล้ว ใช้ได้แล้วครับน้ำมันต้องร้อนนะฮะ ไม่งั้นเขาจะไม่กรอบให้เรา แต่ละหัวก็ใช้เวลาในการทอดไม่นานนะครับ กรอบมากๆ โรยด้วยสโมกปาปริก้านิดนึงนะครับพร้อมรับประทานแล้วครับอีกรูปแบบหนึ่งของหอมทอดนะครับและนี่ก็คือหอมดอกไม้บานครับ แฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงนะครับง่ายนิดเดียวเองครับ Subscribe เลยครับปุ่มนี้ครับ